สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angels นะคะ ก็วันนี้นะคะ หงจะมาดูดวงความรักการงานการเงินนะของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ก็คือเป็นรายสัปดาห์นะคะ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มาดูกันว่าความรักการงานการเงินคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe นะคะ ให้หงนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะ ก็มาดูกันก่อนนะคะ ในดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ไพ่นี่ค่อนข้างเห็นชัดมากๆนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ได้สามเหรียญนะคะ สามเหรียญมาประกบก็คือ วีคนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องจะหนักไปในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีเงินเข้ามาประกบกับหนึ่ง หนึ่งถ้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะคะ มาจากการงานนะคะ มาจากเรื่องของงานเรื่องของเงินนะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ลักษณะที่เขาอาจจะเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคุณอาจไปตกหลุมรักเขานะคะ ลักษณะของเขาจะเป็น The Fool นะคะ เป็นคนตลก เป็นคนสนุกสนาน เขาเป็นคนที่ทำให้คุณมีรอยยิ้มนะคะ หรือเวลาที่คุณอยู่กับเขา คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย คุณจะรู้สึกมีความสุขนะคะ ความเครียดใดๆก็ไม่มีนะ มีแต่ความตลก มีแต่ความสนุกสนาน มันก็เลยทำให้คุณน่ะนะคะ ตกหลุมรักเขาได้โดยง่ายดายนะ หรืออาจจะชอบนะ เพราะว่าคนคนนี้เขามีเสน่ห์นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะ วีคนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักนะคะ ใครบางคน ซึ่งมาจากการเจอนะคะ ในที่ทำงานนะคะ ในการสัมมนาที่โรงเรียนนะ หรือจะเป็นการติดต่อประสานงานนะคะ สามเหรียญสามคทา ในเรื่องของการงาน มีเรื่องของการต้องไปพูดไปเจรจาติดต่อกัน มันก็เลยทำให้อาจจะได้รู้จักกันนะคะ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่คุณได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยกับไพ่ The Fool เป็นไพ่ของการเริ่มต้นทั้งคู่ เพราะฉะนั้นหงมองคุณเองจะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ รวมถึงได้พบได้ตกหลุมรักคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่งเริ่มต้นนะคะ สำหรับคนโสดนะ ก็หรือคนมีคู่หรือคนมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้นะคะ คุณเองอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะทำให้เริ่มรู้สึกดีๆนะ อาจจะเป็นแค่แค่การเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้ต้องบอกเลยว่านะคะ คุณชาวราศีกันนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่ๆ อาจจะจะจะได้ตกหลุมรักใครบางคน หรือได้ใกล้ชิดกับใครบางคน ซึ่งมาจากที่ทำงาน มีมาจากการติดต่อประสานงานการคุยกันนะคะ แล้วก็ใครบางคนนะชาวราศีกันนะคะวีคนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับเงินก้อนโตนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่เงินนะคะเด่นมากๆเลยขึ้นที่ตัวคุณนะคะ ไพ่สามเหรียญสิบเหรียญคิงถือเหรียญนะคะ ใครที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านะคะเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเป็นนายหน้าขายคอนโดนายหน้าขายที่อยู่ที่อาศัยนะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้รับส่วนแบ่งหรือได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโตนะคะหรือการขายที่ก็ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะคุณจะขายที่ได้แล้วก็อาทิตย์นี้อาจจะมีคนมีคนแจ้งเข้ามาเอาว่านะได้รับเงินก้อนใหญ่จากคอมมิชชั่นนะคะหรือการเป็นนายหน้าอย่างที่บอกนะซึ่งค่อนข้างเด่นและค่อนข้างเป็นเงินก้อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ นะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ใครบางคนนะชาวราศีกันย์ ตอนนี้คุณเองอาจจะเริ่มนะคะเริ่มงานที่สองงานที่สามแล้วนะคุณเองอาจจะมีงานประจำอยู่นะคะแต่ว่าก็ได้ไปจับงานต่างๆเป็นนายน่งนายหน้านะคะเป็นตัวแทนขายสินค้าก็ได้นะคะเป็นโบรกเกอร์ก็ได้นะเนี่ยสามคทาตรงนี้นะคะน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้แล้วมันก็ให้ผลคุณในวีคนี้ตอบแทนได้ดีมากๆเลยนะคะเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าโชคดีมากๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ขึ้นไพ่เหรียญขึ้นมาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ใบนะคะอิทธิพลวีคนี้น่าจะเป็นเรื่องของเงินที่เด่น นะคะคุณก็ยังจะคิดมีมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจ อีกนะคะเด็กถือเหรียญตรงนี้มีความคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะก็ประสบความสำเร็จนะคะมันจะทำให้เงินได้เงินได้ทองได้ผลตอบแทนที่ดีในอาทิตย์นี้ แล้วก็ปลายอาทิตย์นะคะหรือปลายสัปดาห์เนี่ยหงมองว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะหกดาบตรงนี้นะคะกับไพ่เดอะฟูลมีเกณฑ์ที่ปลายสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ไปเดินทางไปเที่ยวนะคะระยะสั้นก็ได้นะไปเที่ยวใกล้ๆไปเที่ยวทะเลนะคะอ่าเพราะว่ามันอาจจะไปที่ที่เกี่ยวกับน้ำนะไปน้ำตกไปทะเลนะคะไปนั่งกินข้าวก็ได้เป็นทริปที่อาจจะสั้นๆหน่อยนะคะแต่ว่าก็มีความสุขนะมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวนะคะปลายสัปดาห์แต่ว่าสิ่งที่ เห็นตรงนี้ห้าดาบตรงนี้นะคะหมายถึงว่า หงมองว่าการที่คุณจะได้เงินมาหรือว่าการที่คุณวิ่งเต้นนะคะอาจจะเป็นทำธุรกิจหรือว่า ห้าดาบตรงนี้หมายถึงว่าคุณอาจจะแอบทำนะคะแอบทำงานอื่นๆนะคะลับๆนอกจากงานหลักของคุณแล้วนะหรือ ว่าอาจจะมีการใช้ connection นะคะ มีการใช้เส้นใช้สายในการที่จะวิ่งเต้นในเรื่องของการเงินนะคะทำให้ได้มาซึ่งเงินทอง อาจจะไม่ได้ไปทางสายตรงนะ อาจจะต้องมีการซิกแซกหรือว่าหลบเลี่ยงหลบหนีกฎอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อทำให้ที่ได้ผลประโยชน์หรือได้เงินเข้ามา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรือว่าไม่ได้จะมีปัญหาซีเรียสอะไรนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาฟ้องเหมือนกับว่าเออการที่จะได้เงินตรงนี้มานะ มันอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นนะ มันอาจจะต้องมีการใช้ connection ใช้เส้นใช้สายนะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันมันก็ทำให้คุณค่อนข้างกังวลเหมือนกันนะคะ กลัวว่าจะมีใครมาจับผิด หรือว่ากลัวว่าจะมันจะผิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่มีไพ่อะไรที่มันรุนแรงขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่จะได้มาคราวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้พลังวิเศษนะคะ หรือว่าใช้พลังแบบนี้นะคะ ช่วยในการที่จะทำงานต่อไปได้นะ แต่ว่าการที่ทำงานอื่นด้วยมันไพ่มันก็ขึ้นนะคะ เป็นห้าดาบอย่างนี้นะ ก็คือเหมือนเราเหมือนเราแอบทำงานนะคะ ทั้งๆที่เราอาจจะใช้เวลางานของเราไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยขึ้นเป็นห้าดาบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มันมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะ ก็อยากจะบอกนะคะว่า week นี้เป็น week ที่คุณจะรวยนะคะ เป็น week ที่คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ จากงานหลาย ๆ อย่างที่คุณกำลังคิดจะทำหรือคุณทำอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักก็จะได้พบได้เจอคนใหม่ ๆ นะคะ หรือมีการเริ่มต้นความรัก หรือเพิ่งจะเริ่มต้นเจอกันก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ทีนี้ไปดูไพ่องค์พระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะมาบอกอะไรนะคะ มีไพ่ blessing นะคะ divine support แล้วก็ be candid นะคะผมมองว่า blessing กับ divine support ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่าบุญที่คุณได้ทำมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่คุณสวดมนต์นะคะไหว้พระนะก็ตามตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่เคียงข้างคุณนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะได้สิ่งตอบแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเรื่องของความสุขเจอคนที่ดีๆ เข้ามานะคะเหมือนเป็นพรที่เทพหรือว่าองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประทานให้กับคุณนะคะแถมท่านยังคอยประคับประคองหรือคอยช่วยเหลือใช้พลังช่วยเหลือคุณอยู่นะคะได้ divine support ด้วย แต่สิ่งที่ท่านอยากจะบอกให้คุณทำนะคะก็คือ be candid อยากให้คุณทำอะไรที่ตรงไปตรงมานะคะทำอะไรที่ซื่อตรงนะเพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นสิ่งเป็นสารนะคะที่สามารถสื่อตรงนี้ก็คือให้ระวังแค่นั้นเองนะคะหรือว่าท่านอยากจะให้คุณซื่อตรงกับงานหรือว่าทำอะไรเปิดเผยนะคะในเรื่องของงานไม่งั้นในภายภาคหน้ามันอาจจะมีปัญหานะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะใน week นี้นะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ก็มีประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็พบเจอใหม่ พบเจอกันใหม่นะคะ week หน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ